ขอนอบน้อมด้วยเสียงกล่าวแด่พระพุทธเจ้า ผู้ทรงรู้ ผู้ทรงเห็น ผู้ทรงเป็นพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์นั้น ตอนที่สองร้อยตื่นเถิดลุกขึ้นเถิด มาทำความประเสริฐให้เกิดขึ้นแก่ตน และเกื้อกูลแก่เหล่าสัตว์ บุคคลพึงรีบขวนขวายในความดี พึงห้ามจิตเสียจากบาป เพราะว่าเมื่อบุคคลทำความดีช้าอยู่ ใจจะยินดีในบาป นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ พุทธังสรณังคัจฉามิ ธัมมังสรณังคัจฉามิ สังฆังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ นัตถิเมสรณังอัญญัง พุทโธเมสรณังวรัง เอเตนะสัจวัชเชนะ วัตเตยังสัตถุสาสเน นัตถิเมสรณังอัญญัง ธัมโมเมสรณังวรัง เอเตนะสัจวัชเชนะ วัตเตยังสัตถุสาสเน นัตถิเมสรณังอัญญัง สังโฆเมสรณังวรัง เอเตนะสัจวัชเชนะ วัตเตยังสัตถุสาสเน ที่พึ่งอื่นของข้าพเจ้าไม่มี พระพุทธเจ้าเป็นที่พึ่งอันประเสริฐของข้าพเจ้า ด้วยการกล่าวคำสัตย์นี้ ข้าพเจ้าพึงเจริญในพระศาสนาของพระศาสดา ที่พึ่งอื่นของข้าพเจ้าไม่มี พระธรรมเป็นที่พึ่งอันประเสริฐของข้าพเจ้า ด้วยการกล่าวคำสัตย์นี้ ข้าพเจ้าพึงเจริญในพระศาสนาของพระศาสดา ที่พึ่งอื่นของข้าพเจ้าไม่มี พระสงฆ์เป็นที่พึ่งอันประเสริฐของข้าพเจ้า ด้วยการกล่าวคำสัตย์นี้ ข้าพเจ้าพึงเจริญในพระศาสนาของพระศาสดา ปานาติปาตาเวรามณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ อทินนาทานาเวรามณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ กาเมสุมิจฉาจาราเวรามณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ มุสาวาทาเวรามณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ ปิสุนาวาจาเวรามณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ พลุสวาจา เวรามณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ สัมปัปปลาปะเวรามณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ มิจฉาอาชีวาเวรามณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ ข้าพเจ้าขอสมาทานอาชีวถมากศีลตามเยี่ยงอย่างพระอรหันต์เพื่อมรรคผลนิพพานในปัจจุบันบูชาพระรัตนตรัยอันสูงสุดปาณาติปาตาเวรามณีสิกขาปะทังสมาธิยามิอทินนาทานาเวรามณีสิกขาปะทังสมาธิยามิอพรัมมจริยาเวรามณีสิกขาปะทังสมาธิยามิมุสาวาทาเวรามณีสิกขาปะทังสมาธิยามิสุราเมรยะมัชฌปมาทฐานาเวรามณีสิกขาปะทังสมาธิยามิวิกาลโภชนาเวรามณีสิกขาปะทังสมาธิยามินัจจคีตวาทิตวิสูกทัสนาเวรามณีสิกขาปะทังสมาธิยามิมาลาคันทวิเลปนะธารณะมันดนะวิภูสนฐานาเวรามณีสิกขาปะทังสมาธิยามิอุจจาสยนะมหาสยนาเวรามณีสิกขาปะทังสมาธิยามิชาตะรูปะรัชตะปฏิคหนาเวรามณีสิกขาปะทังสมาธิยามิข้าพเจ้าขอสมาทานศีลสิบประการนี้ตามเยี่ยงอย่างพระอรหันต์เพื่อมรรคผลนิพพานในปัจจุบันบูชาพระรัตนตรัยอันสูงสุดขอเจริญกุศลกรรมบทสิบงดเว้นจากอกุศลกรรมบทสิบเจริญบารมีสิบเจริญบุญญากิริยาวัตถุสิบเจริญโพธิปักขิยธรรมสามสิบเจ็ดประการอันประกอบด้วยสติปัฏฐานสี่สัมมาปัฏฐานสี่อิทธิบาทสี่อินทรีย์ห้าพละห้าโพชฌงค์เจ็ดอริยมรรคมีองค์แปดเพื่อมรรคผลนิพพานในปัจจุบันบูชาพระรัตนตรัยอันสูงสุด ท่านผู้มีบุญมากทั้งหลายก็คงตื่นกันขึ้นมาแล้วนะคะด้วยความสุขกายสุขใจและปลอดภัยกันอยู่พร้อมที่จะประพฤติพรหมจรรย์อันเป็นไปด้วยอริยมรรคมีองค์แปดให้บริบูรณ์นะคะการศึกษาพระสัทธรรมนั้นก็เพื่อพรหมจรรย์อันสูงสุดและการจะเข้าถึงพรหมจรรย์อันสูงสุดนั้นก็ต้องรู้ชัดในอริยสัจสี่พร้อมทั้งกิจให้ถูกต้องถูกตรงจึงจะก้าวไปสู่ความเป็นผู้พ้นจากทุกข์ค่ะขณะนี้เราร่วมกันศึกษา ตุวฏกสุตตนิทเทสกันอยู่นะคะ ซึ่งมาถึงหัวข้อของสตินั่นเองค่ะ และได้กล่าวโดยนัยยะของสติหลายนัยยะที่เป็นไปในสติสี่ประการ ในหัวข้อแรกก็คือสติที่เป็นไปในสติปัฏฐานสี่ ในลำดับต่อมาก็คือหากจะปรุงแต่งให้สติเกิดขึ้น ควรคบควรเสพและควรประพฤติอย่างไร ในลำดับต่อมานั้นก็คือการฝึกสติที่ให้บริบูรณ์นั้นก็เพื่อความบริบูรณ์ในการปฏิบัตินั้นเองนะคะ ส่วนลักษณะของผู้มีสตินั้นมีลักษณะอย่างไร เป็นหัวข้อที่สี่ค่ะ ในลำดับต่อมาคือสติด้วยเหตุอีกสิบอย่าง นั้นก็คืออนุสติสิบนั่นเองนะคะ ที่ควรประพฤติให้เกิดขึ้นอย่างสม่ำเสมอค่ะ สติคือความตามระลึกถึง ความระลึกได้เฉพาะหน้า สติคือความระลึกได้ ความจำได้ ความไม่เลื่อนลอย ความไม่หลงลืม สติคือสตินทรีย์ สติที่เป็นใหญ่ สติพละ สติที่เป็นกำลัง สัมมาสติคือระลึกชอบ สติสัมโพชฌงค์ สติที่เป็นองค์แห่งการตรัสรู้ เอกายนามัค คือสติที่เป็นทางเอก นี้แหละตรัสเรียกว่าสติ บุคคลนั้นผู้ประกอบประกอบพร้อม ดำเนินไป ดำเนินไปพร้อม เป็นไป เป็นไปพร้อม เพียบพร้อมด้วยสตินี้ ภิกษุนั้น พระผู้มีพระภาคตรัสเรียกว่าผู้มีสติ สติก็คือสติเจตสิก ที่มีทั้งหมดแปดฐานนะคะ อยู่ในห้าหมวดของธรรมะในโพธิปักขิยธรรม สามสิบเจ็ด ประการ อันประกอบด้วยสติปัฏฐานสี่ สตินทรีย์หนึ่ง สติพละหนึ่ง สติสัมโพชฌงค์หนึ่ง สัมมาสติในองค์มรรคอีกหนึ่งนะคะ ส่วนปัญญานั้นเป็นปัญญาเจตสิกมีห้าฐานคือ หนึ่ง วิมังสิทธิบาทหนึ่ง ปัญญินทรีย์หนึ่ง ปัญญาพละหนึ่ง ธรรมวิจยะสัมโพชฌงค์หนึ่ง สัมมาทิฏฐิหนึ่ง ส่วนเอกัคคตาเจตสิกนั้นมีอยู่สี่ฐาน อยู่ในธรรมะสามหมวดของโพธิปักขิยธรรม คือสมาธินทรีย์หนึ่ง สมาธิพละหนึ่ง สมาธิสัมโพชฌงค์หนึ่ง และสัมมาสมาธิในองค์มรรคแปดหนึ่ง ส่วนศรัทธานั้นมีสองฐาน อยู่ในสองหมวดของธรรมะคือสัทธินทรีย์กับศรัทธาพละ วิริยะนั้นเป็นวิริยะเจตสิกมีอยู่เก้าฐานมีอยู่ในหกหมวดของโพธิปักขิยธรรมสามสิบเจ็ดประการคือสัมมัปปทานสี่วิริยิทธิบาทหนึ่งวิริยินทรีย์หนึ่งวิริยะพละหนึ่งวิริยะสัมโพชฌงค์หนึ่งสัมมาวายามะหนึ่ง สรุปได้ว่าในโพธิปักขิยธรรมสามสิบเจ็ดประการนั้นวิริยะมีมากที่สุดนะคะคือเก้าฐานส่วนสติมาเป็นอันดับสองคือแปดปัญญาเจตสิกมีห้าฐานเอกเอกัคคตาเจตสิกนั้นมีอยู่สี่ฐาน ศรัทธามีอยู่สองฐานนอกนั้นนะคะมีอย่างละหนึ่งเก้าอย่างอันประกอบด้วยฉันทะเจตสิกหนึ่งจิตหนึ่งปีติเจตสิกหนึ่งปัสสัทธิเจตสิกหนึ่งตัตระมัชฌตตาเจตสิกหนึ่งวิตกเจตสิกหนึ่งสัมมาวาจาเจตสิกหนึ่งสัมมากัมมันตะเจตสิกหนึ่งสัมมาอาชีวะเจตสิกหนึ่งรวมเป็นโพธิปักขิยธรรมสามสิบเจ็ดประการหากนับแล้วไม่นับซ้ำอีกมีองค์ธรรมสิบสี่ประการดังที่กล่าวไปแล้วค่ะ ในลำดับต่อมาคำว่าพึงศึกษา อธิบายว่าสิกขาสามคือหนึ่งอธิศีลสิกขาสองอธิจิตตสิกขาสามอธิปัญญาสิกขา อธิศีลสิกขาเป็นอย่างไรคือภิกษุในธรรมวินัยนี้เป็นผู้มีศีลสำรวมด้วยการสังวรในปาติโมกข์สมบูรณ์ด้วยอาจาระและโคจรเห็นภัยในโทษเพียงเล็กน้อยสมาทานศึกษาในสิกขาบททั้งหลายอยู่คือศีลขันธ์เล็ก ศีลขันธ์ใหญ่ศีลเป็นที่พึ่งเป็นเบื้องต้นเป็นความประพฤติเป็นความสำรวมเป็นความระวังเป็นหัวหน้าเป็นประธานเพื่อความถึงพร้อมแห่งธรรมะที่เป็นกุศลนี้ชื่อว่าอธิศีลสิกขา อธิจิตตสิกขาเป็นอย่างไรคือภิกษุในธรรมวินัยนี้สงัดจากกามและอกุศลธรรมทั้งหลายบรรลุปฐมฌานที่มีวิตกวิจารปีติและสุขอันเกิดจากวิเวกอยู่เพราะวิตกวิจารสงบระงับไปแล้วบรรลุทุติยฌานมีความผ่องใสในภายในมีภาวะที่จิตเป็นหนึ่งผุดขึ้นไม่มีวิตกไม่มีวิจารมีแต่ปีติและสุขที่เกิดแต่สมาธิอยู่ก็คือฌานที่สองนะคะในลำดับต่อมาเพราะปีติจางคลายไป มีอุเบกขา มีสติ สัมปชัญญะ เสวยสุขด้วยนามกาย บรรลุตติยฌาน นี้คือฌานที่สาม ที่พระอริยะทั้งหลายสรรเสริญว่า ผู้มีอุเบกขา มีสติอยู่เป็นสุข เพราะละสุขและทุกข์ได้แล้ว เพราะโสมนัสและโทมนัสดับไปก่อนแล้ว บรรลุจตุตฌานที่ไม่มีทุกข์ ไม่มีสุข มีสติบริสุทธิ์ เพราะอุเบกขาอยู่ นี้ชื่อว่าอธิจิตตสิกขา อธิจิตตสิกขานั้นก็คือตั้งแต่ฌานอันเป็นปฐมฌานมาถึงจตุตถฌานคือฌานที่สี่ ส่วนอธิปัญญาสิกขาเป็นอย่างไร คือภิกษุในธรรมวินัยนี้เป็นผู้มีปัญญาประกอบด้วยปัญญาอันประเสริฐอย่างถึงความเกิดและความดับเพิกถอนกิเลสให้บรรลุถึงความสิ้นทุกข์โดยชอบ เธอรู้ตามความเป็นจริงว่านี้ทุกข์ เธอรู้ตามความเป็นจริงว่านี้ทุกขสมุทัย เธอรู้ตามความเป็นจริงว่านี้ทุกขนิโรธ เธอรู้ตามความเป็นจริงว่านี้ทุกขนิโรธคามินีปฏิปทา เธอรู้ตามความเป็นจริงว่าเหล่านี้อาสวะ เธอรู้ตามความเป็นจริงว่านี้อาสวะสมุทัย เธอรู้ตามความเป็นจริงว่านี้อาสวะนิโรธ เธอรู้ตามความเป็นจริงว่านี้อาสวะนิโรธคามินีปฏิปทานำอาสวะทั้งหลายเหล่านี้เข้าสู่อริยสัจสี่พร้อมทั้งการปฏิบัติเพื่อออกจากอาสวะทั้งสิ้นค่ะ นี้ชื่อว่าอธิปัญญาสิกขา คำว่าภิกษุมีสติทุกเมื่อพึงศึกษาเพื่อกำจัดตัณหาเหล่านั้น อธิบายว่าภิกษุพึงศึกษาทั้งอธิศีลสิกขา อธิจิตตสิกขา อธิปัญญาสิกขา คือสิกขาสามเหล่านี้ เมื่อภิกษุนึกถึง ชื่อว่าพึงศึกษา เมื่อทราบ ชื่อว่าพึงศึกษา เมื่อเห็น ชื่อว่าพึงศึกษา เมื่อพิจารณา ชื่อว่าพึงศึกษา เมื่ออธิษฐานจิต ชื่อว่าพึงศึกษา เมื่อน้อมใจเชื่อด้วยความศรัทธา ชื่อว่าพึงศึกษา เมื่อประคองความเพียร ชื่อว่าพึงศึกษา เมื่อตั้งสติ ชื่อว่าพึงศึกษา เมื่อตั้งใจมั่น ชื่อว่าพึงศึกษา เมื่อรู้ชัดด้วยปัญญา ชื่อว่าพึงศึกษา เมื่อรู้ชัดธรรมะที่ควรรู้ชัดชื่อว่าพึงศึกษาเมื่อกำหนดรู้ธรรมะที่ควรกำหนดรู้ชื่อว่าพึงศึกษาเมื่อละธรรมะที่ควรละชื่อว่าพึงศึกษาเมื่อเจริญธรรมะที่ควรเจริญชื่อว่าพึงศึกษาเมื่อทำให้แจ้งธรรมะที่ควรทำให้แจ้งก็ชื่อว่าพึงศึกษาคือพึงประพฤติเอื้อเฟื้อประพฤติเอื้อเฟื้อโดยชอบสมาทานประพฤติเพื่อกำจัดคือบรรเทาละสงบสลัดทิ้งระงับตัณหาเหล่านั้นรวมความว่าภิกษุมีสติทุกเมื่อพึงศึกษาเพื่อกำจัดตัณหาเหล่านั้นการขยายความในเรื่องของคำว่าพึงศึกษาเพื่อกำจัดตัณหา ซึ่งนั้นหมายถึงว่าต้องกำจัดตัณหาด้วยการบรรเทาละสงบสลัดทิ้งระงับตัณหาเหล่านั้นด้วยการสมาทานอาหารในกุศลที่เป็นไปในสิกขาสามในอินทรีย์ห้าในการกระทำกิจในอริยสัจสี่ให้บริบูรณ์อันเป็นไปเพื่อกำจัดตัณหาได้โดยสิ้นเชิงค่ะรวมความว่าภิกษุมีสติทุกเมื่อพึงศึกษาเพื่อกำจัดตัณหาเหล่านั้นด้วยเหตุนั้นพระผู้มีพระภาคจึงตรัสตอบว่าภิกษุพึงขจัดบาปธรรมทั้งปวงที่เป็นรากเหง้าของส่วนแห่งธรรมะเป็นเครื่องเนิ่นช้าและอัสมิมานะด้วยมันตาคือปัญญาห้าอย่างนะคะตัณหาอย่างใดอย่างหนึ่งที่เกิดในภายในภิกษุมีสติทุกเมื่อพึงศึกษาเพื่อกำจัดตัณหาเหล่านั้นเราก็เป็นบุคคลหนึ่งใช่ไหมคะที่เป็นภิกษุคือผู้เห็นภัยในวัฏฏะสงสารเพราะฉะนั้นพึงประพฤติที่เป็นไปเพื่อกำจัดตัณหาเหล่านั้นด้วยการเจริญอริยมรรคมีองค์แปดให้บริบูรณ์หรือนั้นก็คือกระทำสิกขาสามให้บริบูรณ์ค่ะในข้อหนึ่งร้อยห้าสิบสองพระผู้มีพระภาคตรัสต่อไปว่าภิกษุพึงรู้คุณธรรมอย่างใดอย่างหนึ่งในภายในหรือในภายนอกแต่ไม่ควรทำความดื้อรั้นเพราะคุณธรรมนั้นเพราะการกระทำความดื้อรั้นนั้นผู้สงบทั้งหลายไม่กล่าวว่าเป็นความดับกิเลสคำว่าภิกษุพึงรู้คุณธรรมอย่างใดอย่างหนึ่งในภายใน อธิบายว่าภิกษุพึงรู้คุณธรรมของตนอย่างใดอย่างหนึ่ง คือคุณธรรมฝ่ายกุศล หรือคุณธรรมฝ่ายอัพยากฤต อัพยากฤตหมายถึงธรรมะที่เป็นกลางกลางไม่ดีไม่ชั่ว พระผู้มีพระภาคไม่ทรงพยากรณ์หรือไม่ชี้ชัดลงไปว่าดีหรือชั่วนะคะ คุณธรรมของตนเป็นอย่างไร คือภิกษุเป็นผู้มีความเห็นว่าเราเป็นผู้ออกบวชจากตระกูลสูง ออกบวชจากตระกูลใหญ่ ออกบวชจากตระกูลมีโภคทรัพย์มาก หรือออกบวชจากตระกูลมีโภคทรัพย์ยิ่งใหญ่ เป็นผู้มีชื่อเสียงปรากฏ มียศกว่าคฤหัสถ์และบรรพชิต เป็นผู้มีปกติได้จีวร บิณฑบาต เสนาสนะ คิลานะปัจจัยเภสัชบริขาร เป็นผู้ทรงจำพระสูตร เป็นผู้ทรงจำพระวินัย เป็นพระธรรมกถึก เป็นผู้อยู่ป่าเป็นวัด เป็นผู้เที่ยวบิณฑบาตเป็นวัด เป็นผู้นุ่งห่มผ้าบังสุกุลเป็นวัด เป็นผู้เที่ยวบิณฑบาตตามลำดับรอกเป็นวัด เป็นผู้งดฉันอาหารมื้อหลังเป็นวัด เป็นผู้ถือการนั่งเป็นวัด เป็นผู้ถือการอยู่ในเสนาสนะตามที่เขาจัดให้เป็นวัด ต้องรู้คุณของตนตามความเป็นจริง ทั้งที่เป็นฝ่ายกุศลและฝ่ายอัพยากฤต เช่นมีโภคะน้อยโภคะมากเหล่านี้เป็นต้นนะคะ สุ ผู้มีสติต้องรู้อย่างนี้ค่ะ ด้วยการศึกษาและปฏิบัติธรรมเพื่อมรรคผลนิพพานด้วยสัจจวาจานี้ หม่อมฉันทั้งหลายเชื่อมั่นว่าจะเป็นปัจจัยในการแทงตลอดในอริยสัจสี่โดยง่ายโดยพลันในการปัจจุบันนี้ขอน้อมมหากุศลและอุทิศบุญทั้งสิ้นแด่สรรพสัตว์ทั้งสามสิบเอ็ดภพภูมิ ขอทุกท่านจงมีจิตโสมนัสยินดี อนุโมทนาในมหากุศลทั้งสิ้น เพื่อมรรคผลนิพพานโดยพลันโดยทั่วกันค่ะกราบอนุโมทนาในมหากุศลของทุกๆท่าน ด้วยความเคารพอย่างสูง กราบสาธุ สาธุ สาธุเจ้าค่ะค่ะ